โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร ภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาล ความก้าวหน้าการดำเนินงาน คณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดจังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์มีพื้นที่เป้าหมายบูรณาการในการส่งเสริมพัฒนาอาชีพจำนวน 4 พื้นที่ ได้แก่ พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาพนมรุ้ง พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านกรวดแปลงที่ 5 พื้นที่สาธารณประโยชน์ นสล เลขที่บล 1598 ทำเลเลี้ยงสัตว์ทุ่งประเทียน้อยสาธารณประโยชน์ พื้นที่ราชพัสดุบล 808 บางส่วน และเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 คณะทำงานจัดที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ได้ส่งมอบรายชื่อบุคคลผู้ได้รับการจัดที่ดินตามนโยบายรัฐบาล เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 2 พื้นที่ได้แก่ ที่ทำเลเลี้ยงสัตว์หนองกระทุ่ม และที่ทำเลเลี้ยงสัตว์โคกหนองตานาสาธารณประโยชน์ การดำเนินงานของคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด ได้ดำเนินการตามกรอบภารกิจ 6 ด้าน ดังนี้ ด้านการพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดิน สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพดินในพื้นที่ จัดการปัญหาที่ดินทำกิน ส่งเสริมการปรับปรุงคุณภาพดิน สนับสนุนปัจจัยการผลิตและถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกร ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและปัจจัยพื้นฐาน ตามที่สหกรณ์การเกษตรรักบดินทร์ประคำจำกัด และสหกรณ์จัดที่ดินทุ่งประเทียน้อยหนองปล่องจำกัด ได้ขอรับการสนับสนุนขุดเจาะน้ำบาดาลในพื้นที่ทำการเกษตร โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลที่ 5 นครราชสีมา ได้นำเข้าแผนปฏิบัติงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2568 ทั้งสองพื้นที่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์กำหนดจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร ภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาล กิจกรรม อาสาพัฒนาพื้นที่คทช.จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อพัฒนาปัจจัยพื้นฐานในการสนับสนุนการเกษตรในพื้นที่คทช.ทั้งนี้ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์บุรีรัมย์ และสมาชิกสหกรณ์การเกษตรรักบดินทร์ประคำจำกัด ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาถนนในพื้นที่ดังกล่าวไปเบื้องต้นแล้ว โดยได้รับความอนุเคราะห์รถไถจากศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์บุรีรัมย์สำหรับใช้ในการไถปรับปรุงถนน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร ภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาล หลักสูตร การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่ การปลูกมันสำปะหลังและการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ให้กับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรรักบดินทร์ประคำจำกัด เมื่อวันที่ 24 และ 25 มกราคม 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์บุรีรัมย์ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 37 บุรีรัมย์ ดำเนินการฝึกอบรมฝีมือแรงงานหลักสูตร ช่างซ่อมและบำรุงรักษาเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินการประชุมชี้แจงเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร กิจกรรมส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่ จำนวน 20 ราย ดังนี้ แปลงป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านกรวดแปลงที่ 5 จำนวน 10 ราย แปลงป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาพนมรุ้ง จำนวน 10 ราย ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์ ดำเนินการฝึกอบรม โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร หลักสูตรเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง ประจำปี 2567 เพื่อถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง และสนับสนุนปัจจัยการผลิตได้แก่ ปุ๋ยชีวภาพ PGPR3 สำหรับแช่ท่อนมันสำปะหลัง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้แก่สมาชิกกลุ่มจำนวน 100 กิโลกรัม สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ดำเนินกิจกรรมถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตรที่เหมาะสมตามศักยภาพของพื้นที่ ดำเนินการจัดอบรมเกษตรกร หลักสูตรการทำการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการจัดทำบัญชีครัวเรือน กิจกรรมส่งเสริมการทำเกษตรที่เหมาะสมตามศักยภาพพื้นที่ สนับสนุนวัสดุการเกษตรตามความต้องการของเกษตรกร เพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการทำเกษตรที่เหมาะสมตามศักยภาพของพื้นที่ จัดสรรให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 178 ราย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ ประชุมชี้แจงและลงทะเบียนโอท็อปจำนวน 1 กลุ่ม คือ กลุ่มทอเสื่อกกบ้านหนองใหญ่ หมู่ 3 ตำบลหนองปล่อง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ทำผลิตภัณฑ์เสื่อกก ซึ่งผลิตจากวัตถุดิบในพื้นที่ มาทำให้เกิดรายได้ สนับสนุนการทำผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและสวยงาม ด้านการส่งเสริมและการรวมกลุ่ม ตามที่ได้รับรายชื่อผู้ได้รับการจัดที่ดินตามนโยบายรัฐบาล เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 2 พื้นที่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการจัดตั้งสหกรณ์ให้กับเกษตรกรที่ได้รับจัดสรรในพื้นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์หนองกระทุ่ม โดยใช้ชื่อว่า สหกรณ์จัดที่ดินหนองกระทุ่มประโคนชัยจำกัด และจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรให้กับเกษตรกรที่ได้รับจัดสรรในพื้นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์โคกหนองตานาสาธารณประโยชน์ โดยใช้ชื่อว่า กลุ่มเกษตรกรจัดที่ดินโคกหนองตานา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ส่งเสริมการรวมกลุ่มให้กับเกษตรกรในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบ้านกรวดแปลงที่ 5 เกษตรกรในพื้นที่จำนวน 6 ครัวเรือน ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ด้านสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน กรณีที่มีการจัดตั้งสหกรณ์แล้ว สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้กู้ยืมในการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพได้ และกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนและใช้จ่ายช่วยเหลือหรือส่งเสริมเกษตรกรในการประกอบอาชีพเกษตรกร ด้านการส่งเสริมและจัดทำบัญชีครัวเรือน สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บุรีรัมย์เข้าพื้นที่สหกรณ์การเกษตรรักบดินทร์ประคำจำกัด เพื่อแนะนำการจัดทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือนให้กับสมาชิกสหกรณ์